มีเงิน หมื่น บาทลงทุนอะไรดี ประธานเหมียวจะขอแนะนำแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆเลยนะ อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่ แบบแรกคือพวกสินทรัพย์ที่สามารถสร้างกระแสเงินสด แต่ไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นอย่างรวดเร็ว ตรงนี้ผมจะเรียกมันว่า cash generating ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ก็คือตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาล เราให้รัฐบาลยืมตังค์แล้วเขาก็จ่ายดอกเบี้ยมาให้ทุกๆ ปี ตราสารหนี้ไทยตอนนี้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ของอเมริกาก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆหรือจะเป็นหุ้นกู้เสี่ยงขึ้นมาหน่อย เพราะบริษัทที่ยืมเงินเราก็อาจจะเบี้ยวหนี้ได้ แต่ดอกเบี้ยก็จะสูงกว่า เช่น สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราก็อาจจะลดความเสี่ยงด้วยการกระจายมันออกไปหลายตัวนะ กลุ่มแรกนี้เขาต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เรา แล้วครบกำหนดเราก็ได้เงินต้นคืน คือเงินก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นไปมากสักเท่าไหร่อ่ะ ทีนี้กลุ่มที่ สอง ก็คือพวก store of value หรือเป็นแหล่งเก็บเงินระยะยาวที่มูลค่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคต ยกตัวอย่างเช่นอะไร ทองคำบางปีขึ้นเยอะบางปีขึ้นน้อย แต่ช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาจากบาทละ สี่พันเจ็ดร้อย มาเป็น ห้าหมื่นสองพัน ถ้าคิดคร่าวๆก็คือมูลค่ามันเพิ่มประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่มันก็จะไม่สร้างเงินสดให้เราใช่ไหมยกเว้นเราไปซื้อซื้อขายขายถูกจังหวะ อย่างอื่นก็เช่นบิตคอยหรือว่าที่ดินผมก็จะลงไว้ในกลุ่มนี้ด้วย ยกเว้นแต่ว่าเราจะเอามันไปทำอะไรให้มันเกิดรายได้ขึ้นมา ซึ่งมันก็จะไปจัดอยู่ในกลุ่มที่ สาม ก็คือเป็นทั้งสินทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มขึ้น และยังให้กระแสเงินสดไปด้วย ตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่น หุ้นถ้าบริษัทมีอนาคตดี รายได้เขาเพิ่ม นักลงทุนก็อาจจะมาแห่ซื้อกันจนราคาหุ้นมันเพิ่มขึ้น หรือถ้าบริษัทมีกำไรเป็นเงินเข้ามา ก็อาจจะแบ่งส่วนหนึ่งมาปันผลให้กับนักลงทุน ซึ่งถ้าเจอหุ้นดีก็จะมีโอกาสทำกำไร สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเงินโตขึ้นเป็น สองถึงสาม เท่าได้ ถ้าไปเจอหุ้นที่ดีมากๆนะ แต่มันก็จะมีโอกาสที่เงินต้นหายไปด้วย ถ้าเราไปเจอหุ้นเน่าๆหรือบริษัทที่มันแย่นะ หรือเป็นกองทุนที่เข้าไปกว้านซื้อหุ้นหลาย ๆ ตัวเอาไว้ ถ้าราคาหุ้นเพิ่มมูลค่ากองทุนนั้นๆ ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าหุ้นในกองทุนนั้นจ่ายปันผลออกมา ก็ต้องมาจ่ายปันผลให้เราด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นถ้าเราเลือกได้ดีก็มีโอกาสที่ทั้งมูลค่าเงินลงทุน แล้วก็เงินปันผลจะเพิ่มขึ้นในระยะยาว ตรงกันข้ามถ้าเลือกไม่ดี ก็หายไปครึ่งหนึ่งหรือหมดตัวได้เหมือนกัน อยู่ที่เราแล้วว่าจะจัดการจัดสรรการลงทุนทั้ง สาม หมวดเนี่ยยังไงบ้าง ถึงตรงนี้หลายคนจะบอกว่า อ้าว ฟังมาตั้งนานสรุปประธานเหมียวก็ไม่บอกเลยว่าให้ไปลงทุนอะไร ไม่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 หยุดเลย นั่นมันคือแนวคิดที่แย่ที่สุดในการลงทุน เพราะนอกจากเราจะมีเป้าหมายไม่เหมือนกันอ่ะบางคนอาจจะไม่อยากเห็นเงินลดลง ขอแค่ไม่เสี่ยงแล้วก็ได้เงินต้นครบ หรือบางคนนี่พร้อมเสี่ยงสุดๆ สามารถลงทุนหุ้นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเจอบริษัทแย่ก็แค่เงินหาย เจอบริษัทดีก็รวยไปเลยเงี้ยร้อยคนก็ร้อยความต้องการ ประธานเหมียวก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ด้วยตัวเองก่อนมากกว่า จากนั้นค่อยตัดสินใจจะแบ่งเงินไปลงทุนอะไรบ้าง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย แล้วที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยหุ้นกองทุนตราสารหนี้อะไรพวกนี้มันน่าสนใจต่างกันยังไง ตอนต่อๆไปของซีรีส์นี้ประธานเหมียวจะมาเจาะไปทีละอย่างกันเลยนะ